อยากลองชวนคุยค่ะ
การเมืองผมนึกถึงอำนาจและก็ผลประโยชน์
เถียงกันไปเถียงกันมาแต่ว่าพวกเราก็ยังอยู่ที่เดิม
เกษตรกรแย่ค่ะมีหนี้มีสิน
ไม่รู้ว่าเลือกไปแล้วก็จะสามารถแก้ปัญหาได้จริงๆหรือเปล่าค่ะ
จะนึกถึงสันติภาพยุติธรรมการได้ความเท่าเทียมกัน
ผมว่าการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของส่วนรวมก็คือพวกเราทุกคน
เป็นเรื่องของทุกคนที่ต้องการจะออกแบบชีวิตของตัวเอง
คนส่วนใหญ่ที่ไม่ไปเลือกตั้งหรือว่าไม่สนใจเรื่องการเมืองอะไรเงี้ยค่ะเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว
ดูไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตเขาโดยตรงฮะ
เพราะว่ามันเข้าใจยากครับ
เขาไม่ถึงมั้งคะไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไร
เรามาลองทบทวนกันดูเล่นๆนะคะ ว่าตั้งแต่ลืมตาตื่นตอนเช้าการเมืองนั้นเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไรบ้าง จริงๆเริ่มงาน สิบโมงเช้า แต่ต้องตื่นเร็วหน่อย เผื่อเวลาเดินทางอย่างน้อยสองชั่วโมง เป็นอย่างเงี้ยมาหลายปีละ ยาสีฟันที่ชอบใช้ขึ้นราคาอีกแล้ว
อันอย่างใดแต่อีกันเนอร์เดี๋ยวโทรไปใหม่
อยากให้รถเมล์สายเนี้ยวิ่งถึงหน้าออฟฟิศมาก เมื่อไหร่รถไฟฟ้าจะสร้างเสร็จสักทีสุดท้ายก็ต้องมาต่อพี่วิน ถามตัวเองว่าเสี่ยงไหม ก็เสี่ยงนะ แต่มันก็เร็วกว่าจริงๆปีที่แล้วพนักงานโดนเลิกออฟตั้งหลายคน ข้าวแกงเจ๊อ้วนอยู่ๆก็ขึ้นราคา ได้น้อยลงด้วย แล้วของสดในตลาดจะแพงขึ้นหรือเปล่าเนี่ย มะนาวสามลูกสิบบาท ถูกลงนะเนี่ย ของบางอย่างก็ยังต้องซื้อในห้าง ใครๆก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเดินทางได้ง่ายขึ้นเดินเท้าได้ปลอดภัยขึ้น อยากให้คนที่บ้านได้รับการรักษาดีๆในราคาไม่แพง อยากให้ลูกได้เรียนหนังสือโรงเรียนดีๆใกล้ๆบ้านอยากมีละครดีๆดูอยากดูข่าวที่ไม่บิดเบือน ดูรายการสนุกๆแต่รับผิดชอบสังคม แล้วก็หมดไปอีกหนึ่งวัน เหมือนเดิม ที่ได้แต่คิดบ่น แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ถ้าคุณคิดว่าการเมืองเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณแน่ๆการเลือกบ่นเงียบๆต่อไปคงไม่แก้ปัญหา เสียงของคุณต่างหากที่มีพลัง ที่สามารถออกแบบการเมืองแบบที่เราอยากได้ แล้วเสียงของคุณพลิกการเมืองให้ดีได้อย่างไร หนึ่งเสียงของคุณสามารถสนับสนุนคนที่คุณเชื่อมั่นให้เข้าไปทำหน้าที่แทน หลายเสียงรวมกันยังสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลง ในการตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆให้ตรงจุด คุณลองก้าวออกมาจากพื้นที่เงียบๆของคุณดูสิคะเพื่อพิสูจน์ว่าเสียงของคุณสำคัญและมีพลัง มากกว่าที่คุณคิด
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง
โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีจัดงานวันไตโลกสตรีไทยไตแข็งแรง สภาวัฒนธรรมร่วมกับสำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองแถลงจัดงานย้อนยุคมหาสงกรานต์ตะปอนตำนานแห่เกวียนผ้าพระบาทสื่อสารประเพณีแห่งศรัทธาหนึ่งเดียวในประเทศ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในข่าว My News สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว My News นะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับทุกเรื่องที่คุณต้องรู้ทุกเรื่องที่คุณต้องฟังข่าวสารเมืองจันทร์ในรอบหนึ่งวันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับวันนี้ครับอยู่กับกระผมอภิวัฒน์ทิวคู่นะครับรับหน้าที่นำข่าวเหล่านั้นมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับผ่านข่าว My News ทางช่อง My Cable แห่งนี้ครับเริ่มต้นข่าวแรกของเราวันนี้ดีกว่าครับท่านผู้ชมครับโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีจัดงานวันไตโลกสตรีไทยไตแข็งแรงครับ ท่านผู้ชมครับเราไปกันที่ชั้นสองอาคารประชาธิปกศักดิเดชโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับจัดงานวันไตโลก World Kidney Day นะครับสตรีไทยไตแข็งแรงโดยมีแพทย์หญิงกนกกรสวัสดิชัยนะฮะรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์สองเป็นประธานในพิธีนะครับแล้วก็แพทย์หญิงออนอนงเจระสุจิตวิมลนะครับหัวหน้าศูนย์ไตเทียมเป็นผู้กล่าวรายงานครับเนื่องด้วยกระทรวงสาธารณสุขครับท่านผู้ชมครับได้มีนโยบายให้ทุกภาคส่วนเนี่ยมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานตามยุทธศาสตร์ลดบริโภคเกลือโซเดียมแห่งชาติโดยกำหนดเป้าหมายหลักนะครับในการพัฒนาลดปัญหาโรควิถีชีวิตที่สำคัญนะครับได้แก่ความดันโลหิตสูงหัวใจหลอดเลือดสมองแล้วก็ไตเรื้อรังนะครับในสี่ด้านด้วยกันนะครับคือในเรื่องของการลดการเกิดโรคลดภาวะแทรกซ้อนลดการตายลดภาระค่าใช้จ่ายซึ่งนอกจากนี้ครับยังเพิ่มวิถีชีวิตพอเพียงในสองด้านนะครับคือการบริโภคที่เหมาะสมและออกกำลังกายที่เพียงพอซึ่งคาดหวังผลลัพธ์ของการรวมพลังขับเคลื่อนจากทุกภาคส่วนอย่างบูรณาการสมดุลยั่งยืนเป็นสุขครับท่านผู้ชมครับซึ่งในปีนี้นะฮะเนื่องจากวันไตโลกนะครับตรงกับวันสตรีสากลนานาชาตินะฮะจึงเห็นควรให้เน้นในเรื่องของโรคไตกับสตรีเป็นสำคัญนะครับจึงได้มีการจัดงานภายใต้คำขวัญนะครับสตรีไทยไตสตรองนะฮะโดยปัจจุบันนะครับจำนวนประชากรที่เป็นเพศหญิงของประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนรวมกันมากกว่าประชากรชายนะฮะดังนั้นนะครับเรื่องของสตรีกับโรคไตจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะครับซึ่งศูนย์ไตเทียมกลุ่มงานสุขศึกษาและกลุ่มงานโภชนศาสตร์นะครับจึงได้ตระหนักถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เหมาะสมและจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นให้บุคลากรและประชาชนเนี่ยเกิดความตื่นตัวในการป้องกันตนเองไม่ให้เป็นโรคไตมุ่งเน้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของการบริโภคเพื่อลดความเค็มของประชาชนนะฮะให้เกิดความตระหนักถึงพิษภัยของการรับประทานอาหารเค็มนะครับจนทำให้เป็นสาเหตุของโรคต่างๆได้มากมายเลยครับ เรามาที่ข่าวที่สองครับท่านผู้ชมครับนักกีฬาและคณะเจ้าหน้าที่นะฮะเข้ารับโอวาทจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับก่อนเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบสี่น่านเกมครับ เราไปกันที่ห้องประชุมสี่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีครับนายทองจริงสิริไพบูลย์ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีนำคณะผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่และนักกีฬานะครับเข้าร่วมรับโอวาทนะฮะจากนายพงศพัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีในโอกาสจะเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบสี่น่านเกมนะครับซึ่งสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีนะครับร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีจัดส่งคณะนักกีฬาเจ้าหน้าที่นะครับเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบสี่รอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่งนนทบุรีเกมนะครับระหว่างวันที่เก้าถึงสิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะเพื่อคัดเลือกนักกีฬาจากจังหวัดต่างๆในสังกัดภาคหนึ่งจำนวนสิบสี่จังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบสี่ระดับชาติน่านเกมนะครับระหว่างวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดณจังหวัดน่านนะครับซึ่งจังหวัดจันทบุรีนะฮะท่านผู้ชมครับมีนักกีฬาและผู้ควบคุมทีมผ่านการคัดเลือกได้เป็นตัวแทนภาคหนึ่งเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบสี่น่านเกมจำนวนยี่สิบชนิดกีฬานะครับประกอบด้วยนักกีฬาชายเก้าสิบสามคนนักกีฬาหญิงแปดสิบสามคนและเจ้าหน้าที่ทีมสี่สิบแปดคนนะครับรวมทั้งสิ้นสองร้อยยี่สิบสี่คนครับ ครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับลูกหลานชาวจันทบุรีกันด้วยนะฮะน่านเกมจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับยังไงก็ติดตามดูกันนะครับว่าลูกหลานชาวจันทบุรีของเรานั้นจะไปคว้าเหรียญมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับมากันที่ข่าวของจังหวัดจันทบุรีต่อครับท่านผู้ชมครับจังหวัดจันทบุรีออกให้บริการจังหวัดเคลื่อนที่นะครับอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในท้องถิ่นชนบทวัดตะเคียนทองหมู่สามตำบลตะเคียนทองอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับ ที่วัดตะเคียนทองหมู่สามตำบลตะเคียนทองอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับท่านผู้ชมครับได้มีการจัดโครงการให้บริการจังหวัดเคลื่อนที่ครับซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนครับโดยมีนายวิทุรศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำส่วนงานราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและองค์กรภาคเอกชนออกให้บริการโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่ท้องถิ่นชนบทให้ได้รับความสะดวกในการขอรับการบริการจากหน่วยงานภาครัฐและเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรับฟังข้อเสนอแนะจากท้องถิ่นมาปรับปรุงพัฒนาให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนครับมีการออกให้บริการแก่ประชาชนของทุกหน่วยงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเหล่ากาชาดมอบรถจักรยานตามโครงการเรียนดีมอบถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุผู้มีรายได้น้อยมอบทุนการศึกษามอบเงินแก่ครอบครัวที่ประสบปัญหาทางสังคมบริการตรวจวัดสายตาและแจกแว่นตาฟรีแก่ผู้สูงอายุและผู้ประสบปัญหาทางสายตาแจกเมล็ดพันธุ์พืชและกล้าไม้ครับซึ่งโครงการจังหวัดเคลื่อนที่นะฮะท่านผู้ชมครับจะมีการออกเคลื่อนที่ให้บริการเป็นประจำทุกเดือนสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนครอบคลุมทุกพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีนะครับมีการให้บริการต่างๆมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริการตรวจรักษาโรคและแจกเวชภัณฑ์ยาครับบริการอุดฟันถอนฟันให้คำปรึกษาเรื่องกฎหมายชี้แนะความรู้เรื่องแรงงานหลักประกันสังคม ส่งเสริมอาชีพต่างๆจดทะเบียนคนพิการการจัดแสดงสาธิตและจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบริการตรวจเช็คซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์เครื่องสูบน้ำบริการตัดผมและเสริมสวยบริการทำหมันสุนัขและก็แมวนะครับซึ่งการออกหน่วยครั้งนี้นะฮะได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่มาขอรับการบริการเป็นจำนวนมากเลยครับ ครับถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับที่จังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีแบบนี้ทุกๆเดือนนะครับก็มีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในแต่ละอำเภอนะครับมากันที่ข่าวของเทศบาลเมืองจันทบุรีกันบ้างดีกว่าครับท่านผู้ชมครับเทศบาลเมืองจันทบุรีต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลเสาหินจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ เวลา เก้านาฬิกาครับนายวิเชษฐ์เปลี่ยนโมรีรองนายกเทศมนตรีรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลรองปลัดเทศบาลและผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับร่วมให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลเสาหินจังหวัดแม่ฮ่องสอนณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดป่าคลองกุ้งนะครับโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเสาหินจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับได้จัดทำโครงการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการองค์กรและศึกษาดูงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สามสิบห้า คนนะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อการจัดระบบการดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพของสถานศึกษาการดำเนินงานด้านแผนงานระบบงานวิชาการและกลุ่มงานต่างๆครับซึ่งคณะผู้บริหารเทศบาลผู้นำชุมชนกลุ่มอาชีพได้ศึกษาความรู้และนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ในการพัฒนาองค์กรชุมชนและก็กลุ่มนำแนวทางการพัฒนาความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพศึกษาดูงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดป่าคลองกุ้งเนื่องจากศูนย์นี้ครับท่านผู้ชมครับได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการประกวดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรมจากสันนิบาตเทศบาลภาคตะวันออกครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของเราในเบรกแรกนะครับพักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาจะมีอีกหลายข่าวรอท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ครับ
สักสี่สิบก็พอแล้วค่ะ
หกสิบประมาณนี้ครับ
สี่ห้าสิบอ่ะ
ถ้าเป็นบางคนเร่งรีบก็อยู่หน้ามัน หกสิบถึงแปดสิบนะ
ปรับเบาะนั่งให้ถนัดได้เลยครับพี่คุณเอกครับ เดี๋ยววันนี้เรามาร่วมทดสอบรถด้วยกันแล้วกันเนาะลองอีกทีครับกระทืบเบรกเต็มแรงดีมากนะครับไปได้เลยครับ อีกนิดนึง
ไปห้าสิบรักษาห้าสิบไว้ครับห้าสิบห้าสิบครับห้าสิบห้าสิบครับ เบรกต้องเบรกครับ
ชนสิครับ
อืม ใช่ ครับผม อันตรายมากเลย
เมื่อเกิดเหตุเป็นยังไงลองดูไปครับสามสิบไปเรื่อยความเร็วแบบนี้ช้าไหม ช้าครับผม ช้า เห็นน้องข้ามถนนอย่างปลอดภัยไหม
อืมโอเค
นี่คือหนึ่งเหตุผลในการขับรถด้วยความเร็วที่เหมาะสมในทางแคบมันช้าแต่ถ้ามีเรื่องขึ้นมาเรา save ชีวิตคนได้หนึ่งคน
เอาละครับท่านผู้ชมครับกับเบรกที่สองของข่าว My News นะครับเรามากันที่ข่าวนี้กันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงงานสงกรานต์นะครับท่านผู้ชมนึกถึงที่ไหนกันครับผมเชื่อนะฮะว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองเนี่ยทุกคนอาจจะนึกถึงนะครับวัดใหม่เมืองจันทบุรีนะครับแต่ถ้าพูดถึงสงกรานต์แล้วนึกถึงต่างอำเภอเนี่ยนะครับต้องที่อำเภอขลุงนะฮะที่ตำบลตะปอนนะครับวันนี้ครับสภาวัฒนธรรมนะครับร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองนะครับร่วมกันจัดการแถลงข่าวนะฮะงานย้อนยุคมหาสงกรานต์ตะปอนตำนานแห่เกวียนผ้าพระบาทนะครับสื่อสารประเพณีแห่งศรัทธาหนึ่งเดียวในประเทศครับ ท่านผู้ชมครับวันที่ สิบสี่ มีนาคมเวลา สิบหกนาฬิกานะครับที่วัดตะปอนน้อยอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับนายสมชายหลีวงศกรนะฮะนายอำเภอขลุงร่วมกับนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนางสาวเกษศิรีสมบูรณ์ศิลป์ครับผู้ช่วยผู้อำนวยการนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองเป็นประธานร่วมกันแถลงข่าวงานย้อนยุคมหาสงกรานต์ตะปอนตำนานแห่เกวียนผ้าพระบาทสืบสานประเพณีแห่งศรัทธาซึ่งเป็นงานประเพณีประจำปีของชาวชุมชนตะปอนนะครับที่สืบทอดกันมานานนับร้อยปีแล้วครับเพื่อเป็นการยกระดับงานประเพณีท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักในระดับประเทศนะครับซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะได้คัดเลือกให้งานมหาสงกรานต์ตะปอนเป็นหนึ่งในห้าของงานมหาสงกรานต์ห้าภาคประจำปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ โดยมีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นนะครับ คือประเพณีฉุดพระหรือการชักกะเย่อเกวียนแห่ผ้าพระบาท ซึ่งสืบสานประเพณีนี้มายาวนานมากครับ โดยความเข้มแข็งของชาวบ้านในชุมชนนั่นเองครับซึ่งการจัดงานครั้งนี้ครับท่านผู้ชมครับมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเผยแพร่ประเพณีอันทรงคุณค่าและพัฒนายกระดับศักยภาพการท่องเที่ยวของชุมชนชาวบ้านตะปอนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับที่จะนำมาซึ่งโอกาสการกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าสู่พื้นที่อย่างแท้จริงนะครับและยังเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีสู่ลูกหลานในรุ่นต่อไปอย่างยั่งยืนและยาวนานสืบไปนะครับโดยงานดังกล่าวนะครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะครับณถนนสายวัฒนธรรมที่ร้อยเรียงประวัติศาสตร์ประเพณีของชุมชนสามวัดได้แก่วัดตะปอนน้อย วัดตะปอนใหญ่ และวัดเกวียนหัก อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งทั้งสามวัดนี้ครับท่านผู้ชมครับ มีความสำคัญและประวัติศาสตร์คู่กับชุมชนมายาวนานนะครับ ซึ่งกิจกรรมภายในงานนะครับ จะประกอบไปด้วยพิธีบวงสรวง และขบวนแห่ผ้าพระบาทจำลองณวัดตะปอนน้อย กิจกรรมการแสดงแสงสีเสียง ตามรอยพระเจ้าตากสิน บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิต และตำนานผ้าพระบาทณวัดเกวียนหัก สัมผัสบรรยากาศตลาดโบราณ สองร้อยเจ็ดสิบ ปี และการก่อพระเจดีย์ทรายจำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กอง ณ วัดตะปอนใหญ่นะครับ ซึ่งไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ พ่อค้าแม่ค้าในชุมชนเนี่ยจะแต่งกายด้วยชุดไทยโบราณย้อนยุค ขายอาหารท้องถิ่นทั้งอาหารคาวอาหารหวาน รวมถึงผักท้องถิ่นในชุมชนด้วยนะครับ พร้อมกับสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในชุมชนที่เต็มไปด้วยความเรียบง่าย แต่แฝงด้วยความรักนะครับ ที่สำคัญนะครับ นักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนเนี่ยยังมีโอกาสได้ร่วมสัมผัสกิจกรรมการแข่งขันชักกะเย่อเกวียนผ้าพระบาท รวมถึงการมีส่วนร่วมในการชักกะเย่อเกวียนตามความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านในชุมชนที่มีต่อผ้าพระพุทธบาทจำลอง ว่าจะดลบันดาลความเป็นสิริมงคล ส่งเสริมให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยครับซึ่งนอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานเนี่ยจะได้รับผ้ายันมงคลจากพิธีบวงสรวงภายในงานด้วยนะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระจายรายได้สู่ชุมชน ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานจะได้รับคูปองเงินสดและคูปองส่วนลดสำหรับใช้จ่ายซื้ออาหารร้านค้าภายในงานอีกด้วยครับ ท่านผู้ชมครับ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวงานสงกรานต์ที่ไหนนะฮะ เรียนเชิญได้เลยนะครับ ที่วัดตะปอนนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะไปเหมือนกันปีนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะฮะ เคยได้ยินแต่ชื่อนะครับ ไม่มีโอกาสได้ไปสักครั้งหนึ่งเลยนะฮะ ปีนี้งานจัดใหญ่มากๆเลยนะครับ ยังไงก็เรียนเชิญท่านผู้ชมไปเที่ยวกันด้วยนะครับมากันที่ข่าวนี้กันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ มากันที่เทศบาลเมืองจันทบุรีครับ เทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับ ต้อนรับคณะศึกษาดูงานเทศบาลเมืองพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ เวลา เก้านาฬิกาครับ นายวิเชษฐ์เปลี่ยนโมรี รองนายกเทศมนตรีรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีครับ พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม และเจ้าหน้าที่นะครับ สำนักงานการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน เทศบาลเมืองพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีนะครับ ศึกษาดูงานด้านการจัดการขยะมูลฝอยของเทศบาลเมืองจันทบุรี และกิจกรรมของผู้สูงอายุนะครับ ณ ศาลาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชั้นล่าง และศึกษาดูงานชุมชนย่อยที่สิบสถานที่กำจัดมูลฝอยแบบฝังกลบถูกหลักสุขาภิบาลเทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับ ซึ่งเทศบาลเมืองพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับได้จะทำโครงการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับโดยมีนายพานุรัตน์เมืองมุงคุณนะฮะผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเป็นวิทยากรบรรยายหัวข้อการพัฒนาศักยภาพกรรมการชุมชนและพันจ่าเอกกังวานภัยกออินนะครับตำแหน่งคือหัวหน้าฝ่ายบริการสิ่งแวดล้อมเป็นวิทยากรบรรยายหัวข้อการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของเทศบาลเมืองจันทบุรีครับแล้วก็นำคณะศึกษาดูงานเนี่ยศึกษาดูงานณชุมชนย่อยที่สิบเนิน เอฟ เอ็ม นะครับเพื่อให้คณะศึกษาดูงานเนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้เกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอยและกิจกรรมผู้สูงอายุเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่นต่อไปครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับกับข่าวสุดท้ายวันนี้นะครับพยากรณ์อากาศเช่นเคยนะครับวันนี้จันทบุรีบ้านเราแดดร้อนนะครับไม่ทราบว่าพื้นที่ไหนมีฝนตกหรือเปล่านะฮะแต่ก็มีครึ้มๆบ้างนะครับเล็กน้อยนะฮะวันนี้นะไม่รู้ว่าจะอย่างไรนะครับ หนึ่งถึงสอง วันนี้ครับพยากรณ์อากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรมารับฟังไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะฮะบริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะสูงขึ้นครับทำให้มีอากาศร้อนโดยทั่วไปแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นครับส่วนมากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในระยะนี้นะครับซึ่งอากาศเช่นนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้มีการพยากรณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนอากาศจะร้อนโดยทั่วไปนะครับในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนครับอากาศเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ในระยะนี้นะครับซึ่งภาคใต้นะฮะมีลมตะวันออกกำลังอ่อนนะครับพัดปกคลุมทำให้ภาคใต้นะฮะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งครับซึ่งภาคตะวันออกบ้านเรานะครับจะมีเมฆบางส่วนแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ครับส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีสระแก้วระยองชลบุรีแล้วก็ตราดนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรครับ ท่านผู้ชมครับจันทบุรีบ้านเราอาจจะมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่นะครับช่วงนี้อาจจะร้อนหน่อยละกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวต้องติดตามดูกันต่อไปเนาะว่าจะมีฝนตกหรือเปล่านะครับเอาละครับก่อนทิ้งท้ายกันไปวันนี้เช่นเคยนะฮะมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ชมครับจากเทศบาลเมืองจันทบุรีนะฮะช่วงนี้โรคพิษสุนัขบ้าโอ้โหระบาดสุดๆเลยนะครับติดตามข่าวนะฮะเกิดขึ้นแทบทุกจังหวัดนะครับจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยก็ได้มีมาตรการในการป้องกันเรื่องนี้นะครับซึ่งเทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับมีการดำเนินโครงการป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้านะฮะป้องกันแล้วก็ควบคุมในส่วนของตรงนี้นะครับเชิญชวนนะฮะประชาชนในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีที่เลี้ยงสุนัขแล้วก็แมวนะครับสามารถนำสุนัขแล้วก็แมวเนี่ยมาฉีดวัคซีนได้นะครับฟรีนะฮะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะครับเวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบสองนาฬิกานะครับ แปดโมงครึ่งถึงเที่ยงนี่แหละนะครับณลานกีฬาคนรักจันทร์นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยเนาะทั้งนี้นะครับคนที่จะนำสุนัขแล้วก็แมวมารับบริการฉีดวัคซีนเนี่ยจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับยังไงก็ขอเรียนเชิญนะครับใครที่ปีนี้นะครับน้องหมาน้องแมวเนี่ยไม่ได้ฉีดวัคซีน นำน้องหมาน้องแมวไปฉีดวัคซีนซะนะครับเทศบาลเมืองจันทบุรีมีบริการนะครับ แปดโมงครึ่งถึงเที่ยงนะฮะ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะครับณลานกีฬาคนรักจันทร์นะครับและข่าวฝากประชาสัมพันธ์สุดท้ายนะฮะท่านผู้ชมครับ gift voucher นะฮะจากร้านห้างทองสัจจพรและร้านเพชรสัจจพรนะครับสำหรับลูกค้า My Cable นะฮะรับชมกันแบบนี้นะครับท่านใดนะฮะมีความต้องการอยากได้ gift voucher นะฮะไปซื้อทองซื้อเพชรนะครับฟังทางนี้ครับฟังทางนี้เลยนะฮะส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับการซื้อทองแล้วก็ส่วนลด หนึ่งพัน บาทสำหรับการซื้อเพชรนะครับง่ายๆมากเลยนะฮะท่านผู้ชมครับเพียงแค่ท่านมี Facebook นะครับเข้าไปที่ช่อง search นะครับแล้วพิมพ์ว่า My Cable จันทบุรีนะฮะกดเข้าไปหาหน้าเพจของ My Cable จันทบุรีนะครับง่ายๆมากนะฮะกดไลค์เสร็จปุ๊บแล้วก็แชร์นะครับกดไลค์ปุ๊บแล้วก็กดแชร์หน้าเฟซของตัวเองนะครับ ทำแค่นี้นะครับเอาภาพเอาหลักฐานมานะครับมาที่ My Cable จันทบุรีหลังบขสจันทบุรีนี่แหละนะครับมารับ gift voucher นะฮะซึ่ง gift voucher ของเรามีสองตัวด้วยกันนะครับมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับการซื้อทองเป็นส่วนลดนะครับแบบนี้แล้วก็มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับท่านผู้ชมครับมูลค่า หนึ่งพัน บาทสำหรับการซื้อเพชรนะครับง่ายๆมากนะฮะบอกกติกากันนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเข้าไปที่ Facebook ของท่านนะครับเข้าไปที่ช่องค้นหานะฮะพิมพ์ว่า My Cable จันทบุรีนะครับมันจะมีเพจขึ้นมานะฮะท่านไปกดไลค์กดไลค์ปุ๊บแล้วก็กดแชร์ให้ขึ้นหน้าเพจของท่านขึ้นหน้าเฟซของท่านนะครับจากนั้นเนี่ยนะฮะท่านก็เดินทางมารับ gift voucher ได้ทันทีเลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ gift voucher มีสองใบนะฮะราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับการซื้อทองแล้วก็ราคา หนึ่งพัน บาทสำหรับการซื้อเพชรนะครับเป็น gift voucher จากร้านห้างทองสัจจพรและเพชรสัจจพรนะครับพิเศษนะฮะสำหรับลูกค้า My Cable เท่านั้นนะครับยังไงก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราได้นะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับพบกับข่าวมานิวได้ใหม่ทางช่อง My Cable แห่งนี้ทุกวันนะครับเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับวันนี้กระผมอภิวัฒน์ทิวคู่พร้อมด้วยทีมงานข่าวมานิวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หนูมาลีรู้จักโรคพิษสุนัขบ้าหรือเปล่าครับ งั้นหมอจะอธิบายให้ฟังนะครับ โรคพิษสุนัขบ้าเกิดจากเชื้อไวรัสเรบีที่แพร่เชื้อในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและสามารถติดต่อสู่คนได้ ที่สำคัญโรคนี้เป็นโรคที่รักษาไม่หายคุณหมอจึงอยากแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้คนเลี้ยงนำสุนัขไปฉีดวัคซีนเมื่ออายุสามเดือนขึ้นไป และปฏิบัติตามคาถาห้ายออย่างเคร่งครัดคืออย่าแหย่อย่าเหยียบอย่าแยกอย่าหยิบและอย่ายุ่ง แต่ถ้าหากถูกสุนัขกัดให้รีบล้างแผลด้วยสบู่และน้ำสะอาดใส่ยาฆ่าเชื้อแล้วรีบไปพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีนทันทีนะครับ โรคพิษสุนัขบ้าถ้ารอไม่รอดอย่าลืมปฏิบัติตามคำแนะนำกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสอง